เอาวันนี้พระอาจารย์ชายมาเอาหินคลุกครับ แบ่งแบ่งกันไปงาน โอ้ โหมันสุ คล่องจริงๆเลย เดี๋ยวผมจะออกก่อนแล้วกัน อู้ เต็มแล้ว ตักครึ่งเองอะ ดู ใส่แค่ตักครึ่งเองครับ โอ้โห สุดจัด โอ้เดี๋ยวนี้เขาลดน้ำมากเลยเขาลด ลด พี เอ็ม สอง สองจุดห้าครับ ลดน้ำให้ชุ่มเลย ฝุ่นเยอะครับช่วงนี้ จอดเยี่ยวแป๊บหนึ่งครับโอ้ย ปวดเยี่ยว โอ้โห นี่ครับ วันนี้แบ่งงานจานชายวิ่งสักหน่อยครับวันนี้ แก มาเล่นที่บ้านก็เลยแบ่งกันหน่อยไป แบ่งปันกันครับแบ่งงานกัน รถผมอ่ะมันต้องอันนี้มันต้อง อ่า มันต้องโหลดข้างหลัง เนี่ยให้เหมือนรถจานชายเนี่ย คันเนี้ยมันพอดีเลยเนี่ย มันไม่สูงข้างหลังมันไม่สูง คันนี้วิ่งไม่ดีดเท่าไหร่หรอก แต่รถผมอ่ะดีดแน่แหละ นี่ครับ โอ้ยไม่ยอมลงจากรถเลยเนาะหัวหน้าเนาะ โอ้ย ลงจากรถเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปดูรถผมมา เอาเฮ้ยเฮ้ยรถไหลรถไหล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยจานชายไม่บีบแต่บอกเลย โอ้ย เฮ้ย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  โอ้โอ้ยมาอยู่นี่ โอ้ย
คิดว่ารถไหลมั้
ตกใจหมดเลย แต่พ่อเนี่ยทำไมไม่แกไม่บีบแต่เว้ย โอ
ต้กใจ
ตายไอ้คนไปเยี่ยวเสร็จ มารีวิวสักหน่อย
เหนื่อยไหม
ปล่อยมาอยู่เมื่อไหร่เนี่ย
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหมวิ่งตาม
โอ้ เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย ตกใจเลยดิ
แต่ถ้าไม่มีคนอยู่มันก็ไปนู่นเลยเนาะ
มันก็ลงทางนู่นแล้วนู่นน่ะ โอ้ย เนี่ยรถผมมันต้องโหลด ข้างหลังต้องเอาต่ำหน่อยนี่ มันสูงไป มันสูงแล้วมันโยน เอาปล่อยเบรกแล้วไปเลยเหรอ
อ้าวก็ปลาไหลเลยเนาะ
เอาดู
นี่มันลงเนินเนาะ
โอ้ เสียงมันเดิมไหมเสียงนิ่งไหม เสียงนิ่มกว่าเดิมยัง เอฟ ซี เขาบอกยังเสียงมันเดิมตอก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 
เหมือนเดิม
ฮะ
เสียงเหมือนเดิม
มันหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันค่อยไหลเด้อนะนะ
เออ
นะ อย่าอย่าแน่ใจว่ามันอยู่นะ
อยู่อยู่
ไปอยู่
อ
เดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวได้รอบมันนี่
ี
เดี๋ยวได้รอบมัน
อยู่ไหม อยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้รอบนี่เปิดประตูเปิดเร็วไหมล่ะ ฮะ
เลยล็อกประตูได้ซวยเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้รอบมันเนี่ยเนี่ยนะมันเริ่มไปทีละนิดทีละนิดแล้ว
โอ้ เออ เออนี่นี่อย่าไว้ใจด้วยนี่
เออ
นี่ เนี่ย นี่นี่ไปทีละนิดนะ
ไปทีละนิดทีละนิด
เออ เห็นไหม
พอเรากำลังเพลิดเพลินแค่นั้นเลย
เนาะ
หันมาอีกทีหนึ่ง
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ใช่
วิ่งตามตูดผมเท่าไหร่
ไหน
วิ่งตามตูดผมอ่ะ
สี่สิบ
สี่สิบ พี่ลองเหยียบคันเร่งผมดูอ่ะเอา
วิ่งได้แต่เกียร์
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้วมาแล้วได้รอบแล้วได้รอบแล้ว
นาน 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 นานดูดูดู
ได้รอบได้รอบ
ดู นี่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  เฮ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าได้รอบ
โอ้ย นี่ลงลงข้างทางพอดีเลยนี่ คันเร่งแข็งครับ เปลี่ยนสายคันเร่งใหม่สาย สายราคาถูก ไป ไปดิแม่ นี่ นี่นะครับอันตรายนะครับจอดรถ ถ้าจอดตรงมออย่างเงี้ย ให้หาอะไรหนุนล้อไว้ครับเพราะว่า รถผมอ่ะเบรกมือมันไม่มีครับ ดูปล่อยคลัตช์สั่นเลยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ นี่ยัดรัดเกียร์เลย เกียร์ห้าเลยอ่ะ ยัดเกียร์ห้าเลย เมื่อวานเข็มไม้ขึ้นอยู่ มาวันนี้เข็มไม้ไม่ขึ้น โอ้สลบบ่นี่ ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่เป็นไรเนาะนี่ เมื่อวานขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นจอดรถนะครับให้ อ่าถ้าจอดรถเยี่ยวหรืออะไรอ่ะถ้ารถไม่มีเบรกมือหรือเบรกมือไม่ค่อยดีอ่ะ ให้หา ขอนไม้มาหนุนล้อไว้นะครับมาหนุนล้อไว้นะครับผม โอเคครับ อย่าประมาทนะครับอย่าประมาท อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่าน สวัสดีครับผม